ดูดวงชาวราศีเมษ ครับผลวันที่ สิบเจ็ด มกราถึงเวลาชดใช้เรา นะผมตำแหน่งดวงชะตาสำคัญมากครับตำแหน่งดวงชะตาของท่านเป็นยังไงถึงเวลาชดใช้ท่าน ครับผมคนขี้ฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกันแกล้งในโชคชะตาชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบายเข้ามาครับทำกับเราอย่างเจ็บแสบ ดวงนี้ศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายมาลายหายไปสิ้นครับผมศัตรูจะหายไปจากโลกนี้ ฟังดูแล้วน่ากลัวไหม แต่ถ้าตำแหน่งดวงชะตามันตกตำแหน่งอันนี้หมอท่านก็จะทำนายแบบนี้ ครับผมชิงไหวชิงพริบตำแหน่งในดวงชะตาเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย มันจะโดนเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับใครอย่าไปทำใครอย่าไปแช่งใครนะครับ มันน่ากลัวนะครับเวลาส่งผลพอไม่ส่งผลมันก็สนุกรื่นเริง <laughs> หัวเราะไปเรื่อย นะแต่พอส่งผลกรรมมันส่งผลเมื่อไหร่นะ ครับเขาเรียกว่าตกตำแหน่งการชดใช้คืน ครับผมเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเราเสียเปรียบเสมือนอะไรเพื่อนบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ได้เทพเทวดาครับผมข้าเป็นลูกพระอินทร์กราบไหว้ลูกพระอินทร์ก็ได้ครับผมช่วยด้วยเถอะท่านพ่อท่านแม่บอกท่านบอกกล่าวเล่าสิบ เราเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่น The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตั้งมั่น ให้วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคราชสีห์มานอนซบตักมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีรายได้จะสูงเป็นพิเศษ ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ ดวงชะตานี้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวย ครับผมศัตรูลงจะรวย ศัตรูขึ้นเราจน งงไหม นี่แหละครับดวงชะตามันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ศัตรูรวยเราจะรวยนะไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อน ดวงชะตามันเป็นการย้อนแย้ง มันสวนกระแสสวนทางมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร นะครับลองพิสูจน์กันดูนะศัตรูจนเรารวยศัตรูจนศัตรูรวยเราจน ครับลองท่านรวยเลยคนอื่นจะจนกันหมดเลย ไม่รู้เป็นไรดวงมันเป็นอะไรไม่รู้ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายเหมือนโดนปิดกั้นแต่ดวงชะตาอยู่ดีๆก็เฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคขายที่ได้ขายบ้านได้ขายรถได้ ครับผมมีบ้านหลายหลัง ขายบ้านได้ ครับผมครับผมเตรียมตัวลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่น ครับ ครับเราไม่ได้ไปคิดไม่ดีนะศัตรูต้องพังศัตรูต้องพังไม่ได้คิดไม่ดี แต่ดวงมันเป็นอย่างนั้น ครับผมบทมันจะขึ้นนะดวงมันศัตรูมันจะร่วง เพราะฉะนั้นหมอซันก็จะทำนายว่าศัตรูร่วงศัตรูร่วงศัตรูร่วง ไม่ใช่ไปไม่ว่าเขานะไม่ใช่นะ ศัตรูศัตรูก็ส่วนศัตรูศัตรูก็เปรียบเสมือนคนที่มาทำร้ายเราอะถ้าดวงท่านขึ้นมันจะร่วงไม่ใช่ศัตรูก็ได้ดวงท่านขึ้นคนคิดร้ายเรามันจะร่วง นะผมเพราะฉะนั้นมันจะทำอะไรไม่ได้แล้วเวลาคนกลั่นแกล้งคนอื่นเขาจะดูฤกษ์งามยามดีคนอื่นก่อนนะไอ้นี่ดวงแข็งหรือเปล่าวะ ไอ้นี่เก่งหรือเปล่าวะไอ้นี่มันแข็งหรือเปล่าวะไอ้นี่มันเป็นอะไรมันมีสรรพนามเป็นใครมันมันเป็นหมอดูนะไอ้นี่มันเป็น นะผมมีบุญกุศลวาสนาไปทำ <laughs> ยุ่งกับเขาไม่ได้นะไปด่าเขาดวงซวยเลย ครับผมแล้วผมตำแหน่งเขาสำคัญมากนะครับตำแหน่งสำคัญมากนะครับผมเอาพระเอาวางไว้บนหัวนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ดวงจะเปิดศัตรูจะร่วง จะรวยรวยรวยศัตรูจะจนจนจน <laughs> ไม่ได้ไปด่าศัตรูนะแต่ท่านจะรวยศัตรูจะจนโอ้อย่างนี้ศัตรูเราทุกคนทุกคนราศีนี้ก็จนกันหมดก็ใช่ไงครับ ครับผมมันต้องดูตำแหน่งดวงชะตาถ้าเปิดเสียงทายเป็นแบบนี้หมอซันก็จะทำนายแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นนะผมดวงชะตาของท่านจะเป็นขาขึ้น นะครับแต่ถ้าโดยรวม โดยรวม <laughs> นะครับนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ทุกอย่างมีครูนะจ๊ะ ครับผมท้ายคลิปนะครับผมนะครับผมรับฟังดวงชะตาต่อนะครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้น ส่งคลิปให้คลิปความลับของท่านคนเดียวรู้คนเดียวรับรู้คนเดียวไม่ไม่บอกใคร รับประกันหมอซันบอกแค่ท่านคนเดียว แล้วบอกท่านรู้คนเดียวนะครับผมส่งให้ท่านรู้คนเดียวท่านจะลบไม่ได้ไม่ลบก็ได้จะบอกชื่อหมอซันก็ได้ไม่บอกก็ได้จะบอกแค่วันเดือนปีเกิดก็ดูได้ ครับผมเอาแค่ชื่ออย่างเดียวก็ยังดูได้เลยเชื่อไหม ครับผมครับผมมันไม่ต้องบอกชื่อมันยังดูได้เลยบางที ครับผมไม่ต้องบอกอะไรเลยก็ยังดูได้นะบอกแต่ว่าแนะนำให้บอกมาก็แค่นั้นเอง แนะนำให้บอกครับผมเพราะฉะนั้นมันก็มี มันทุกอย่างมีสื่อนะมันเป็นความเชื่อของหมอดูนะครับมันมีสื่อ เราเพียงแค่แต่ว่าผมจะดูอาจารย์ ฉันก็จะดูให้เธอฉันดูให้เธอคนเนี้ยคนเนี้ยฉันจะดูคนเนี้ยมันก็ได้แล้วมันก็ดูออกมาแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องบอกวันเดือนปีเกิดเวลามันก็ดีเหมือนกันจะได้เวลาอาจารย์สวดอาจารย์จะได้บอกชื่อว่าบอกของครูบาอาจารย์แล้วก็ดูให้คนนี้แต่ว่าถ้าถ้าไม่สะดวกก็ดูได้อยู่ดี ไม่ต้องกลัวบางคนบอกหนูไม่มีวันเดือนปีเกิด ไม่มีเลยไม่มี หนูลูกกำพร้า อย่างนั้นเลย ดูได้ไหมอาจารย์ ดูได้ดิ ดูได้เหมือนกันนะครับผมก็ไพ่ดูยังไงก็ได้ท่านจะดูจักรวาลก็ได้ดูนรกก็ได้ดูสวรรค์ก็ได้ดูได้หมดนี่มันคือไพ่ไพ่ทาโร่ นะครับศาสตร์ของทาโร่ดูได้หมดนะผมมดก็ดูได้มดก็ทำลายเจ้าพระเจ้าก็ขอเจาะจงกับมดตัวนี้ข้าพเจ้าจะดูดวงให้มดตัวนี้ ดูมดโดนี่เปิดก็ไปยุ่งกับดวงมด มันดูได้หมดนะครับผมนะครับผมแล้วผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ ด้านการงาน จังหวะของการเปลี่ยนผ่านและโอกาสใหม่ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษเปรียบเหมือนนักวิ่งระยะไกลที่กำลังเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขัน พลังงานที่สะสมมาตลอดช่วงที่ผ่านมากำลังจะระเบิดออกมาในรูปแบบของโอกาสใหม่ๆที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน หากคุณเป็นพนักงานประจำที่รู้สึกว่าตำแหน่งปัจจุบันไม่ท้าทายเท่าที่ควร เดือนนี้จะมีโครงการพิเศษหรือความรับผิดชอบเพิ่มเติมเข้ามาให้คุณได้แสดงความสามารถ ลองจินตนาการถึงคุณปุ๋ย วิศวกรสาวชาวราศีเมษที่ทำงานในบริษัทก่อสร้างมา สาม ปี เธอรู้สึกเบื่อกับงานประจำที่ซ้ำซากจำเจ จนกระทั่งเดือนนี้หลังกลับจากวันหยุดยาวเธอถูกเรียกเข้าประชุมกับผู้บริหารระดับสูง ปรากฏว่าบริษัทได้โครงการขนาดใหญ่ในต่างจังหวัด และต้องการให้คนรุ่นใหม่ที่มีไฟในการทำงานเป็นหัวหน้าทีม ชื่อของเธออยู่ในลิสต์ผู้ได้รับการพิจารณา นี่คือโอกาสที่เธอรอคอยมานาน แต่มาพร้อมกับความท้าทายที่ว่าเธอต้องย้ายไปอยู่ที่ไซต์งานเป็นเวลา หก เดือน สำหรับชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องกล้าตัดสินใจ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างการขยายธุรกิจในแนวเดิมที่ปลอดภัย กับการลองทำสิ่งใหม่ที่มีความเสี่ยงสูง แต่มีผลตอบแทนมหาศาล เช่น คุณต้อม เจ้าของร้านกาแฟขนาดเล็ก เขามีโอกาสได้ร่วมลงทุนกับเพื่อน เปิดสาขาในห้างสรรพสินค้าใหม่ แต่ต้องใช้เงินทุนเกือบทั้งหมดที่เก็บไว้ การตัดสินใจในเดือนนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางธุรกิจของเขาในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า สิ่งสำคัญคือ ชาวราศีเมษต้องระวังอารมณ์ร้อนจัดที่เป็นลักษณะประจำตัว เมื่อมีโอกาสมาถึง อย่าตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น ใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า วันในการพิจารณาทุกมุม คุยกับคนที่ไว้วางใจได้ และที่สำคัญคือ ฟังเสียงของความกังวลที่อยู่ข้างในใจ บางครั้งสัญชาตญาณของชาวราศีเมษแม่นยำกว่าข้อมูลในกระดาษซะอีก ด้านการเงิน การบริหารจัดการระหว่างความต้องการกับความจำเป็น เรื่องการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ เปรียบเหมือนการเล่นเกมกระดานที่ต้องวางแผนหลายก้าวล่วงหน้า รายได้อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่จะมีเงินก้อนเล็กก้อนน้อยเข้ามาจากแหล่งที่คาดไม่ถึง อาจจะเป็นโบนัสพิเศษจากโครงการที่ทำเสร็จก่อนกำหนด เงินปันผลจากการลงทุนเก่าๆที่เกือบจะลืมไปแล้ว หรือแม้แต่เงินคืนจากภาษีที่คิดว่าจะไม่ได้รับ ตัวอย่างเช่น คุณแนน พนักงานบัญชีชาวราศีเมษ ถือได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสมัยเรียนที่ไปทำธุรกิจส่วนตัว เพื่อนบอกว่าต้องการคนช่วยจัดการบัญชีให้ เป็นงานพาร์ทไทม์สัปดาห์ละสองวัน อัตราค่าตอบแทนดีกว่างานประจำของเธอซะอีก เธอลังเลว่าจะทำงานสองที่พร้อมกันไหวไหม แต่เมื่อคำนวณแล้วพบว่าถ้าทำได้สามเดือน เธอจะมีเงินพอชำระหนี้บัตรเครดิตที่ค้างมานานหมดเกลี้ยง นี่คือโอกาสที่มีค่ามากกว่าตัวเลขที่เห็น อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ชาวราศีเมษต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเงินพิเศษเข้ามา อย่าปล่อยให้อารมณ์นักช็อปคุมสมอง คุณอาจจะเห็นโปรโมชั่นของสินค้าที่ชอบ แล้วซื้อทันทีโดยไม่คิด หรือตอบรับคำชวนเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบไม่ได้วางแผน ตื่นมาอีกทีเงินในบัญชีหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว วิธีที่ดีที่สุดคือการตั้งเป้าหมายทางการเงินระยะสั้นที่ชัดเจน เช่น ถ้าได้เงินพิเศษ หนึ่งหมื่น บาท ให้แบ่งเป็น ห้าพัน บาทเก็บออม สามพัน บาทชำระหนี้ และอีก สองพัน บาทเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว การมีกรอบชัดเจนแบบนี้จะช่วยไม่ให้คุณเสียใจในภายหลัง นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการให้เพื่อนกู้เงินในช่วงนี้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีน้ำใจ แต่เพราะพลังงานในเดือนนี้บอกว่าเงินที่ให้กู้อาจจะไม่กลับคืนมาตามที่คาดหวังก็ได้ ด้านความรัก การเข้าใจและการยอมรับในความแตกต่าง สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงทดสอบความเข้าใจกันระหว่างสองคนอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนราบรื่น อาจจะเจอจุดเสียดสีจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมมา อาจเป็นเรื่องนิสัยการใช้เงิน การวางแผนอนาคตที่ไม่ตรงกัน หรือแม้แต่เรื่องการแบ่งเวลาให้กันไม่เท่าเทียม ลองนึกถึงคุณบีมกับคุณแพรว คู่รักชาวราศีเมษและราศีธนูที่คบกันมาสองปี คุณบีมเป็นคนชอบวางแผนทุกอย่างล่วงหน้า ส่วนคุณแพรวเป็นคนชอบความเซอร์ไพรส์และทำอะไรตามอารมณ์ เดือนนี้พวกเขาทะเลาะกันเรื่องการวางแผนเที่ยววันหยุดยาว คุณบีมอยากจองโรงแรมและวางแผนเส้นทางตั้งแต่ตอนนี้ แต่คุณแพรวบอกว่าอยากไปแบบสบายๆไม่ต้องรีบร้อน ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดจากว่าใครผิดใครถูก แต่เกิดจากความแตกต่างในวิธีคิดที่ทั้งคู่ยังไม่เคยคุยกันจริงจัง สิ่งสำคัญที่ชาวราศีเมษต้องฝึก คือการฟังมากกว่าการพูด ลดการใช้คำพูดที่เผ็ดร้อนเมื่ออารมณ์มาถึง และที่สำคัญคือต้องเข้าใจว่าคู่ของคุณไม่ได้อยู่ในโหมดการต่อสู้ แต่เขาแค่ต้องการให้คุณเข้าใจมุมมองของเขา ให้เวลาตัวเองสัก สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากมีปากเสียงกัน ก่อนจะกลับมาคุยกันอีกครั้งอย่างสงบ คุณจะพบว่าหลายปัญหาสามารถแก้ไขได้เมื่อทั้งคู่ใจเย็นพอ การสื่อสารที่ดีในเดือนนี้จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้นมาก คู่ที่ผ่านพ้นความขัดแย้งนี้ไปได้จะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น เข้าใจกันลึกซึ้งขึ้น และพร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน การมั่นหมาย หรือแม้แต่การวางแผนเรื่องครอบครัว สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมาก โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมาในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา อาจไม่ใช่ในผับหรือคลับตามปกติ แต่อาจอยู่ในคอร์สเรียนเสริมทักษะ งานสัมมนาของบริษัท หรือแม้แต่ในร้านหนังสือที่คุณแวะเข้าไปโดยบังเอิญ คุณก้อย ชาวราศีเมษที่โสดมาหนึ่งปีครึ่งหลังจากเลิกกับแฟนเก่า เธอลงทะเบียนเรียนคอร์สการถ่ายภาพ เพราะอยากมีงานอดิเรก ในวันแรกของคอร์ส เธอนั่งถัดจากผู้ชายที่ดูเรียบร้อย แต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก พวกเขาเริ่มคุยกันเพราะต้องแชร์อุปกรณ์ และเธอค้นพบว่าเขามีอารมณ์ขันที่ตรงกับเธอมาก มีมุมมองต่อชีวิตที่น่าสนใจ และที่สำคัญคือ เขาไม่เร่งรีบอะไร ให้ความสัมพันธ์ค่อยๆ พัฒนาไปตามธรรมชาติ ข้อแนะนำสำหรับชาวราศีเมษโสดคือ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจคนอื่นจากภาพลักษณ์แรกพบ บางครั้งคนที่ดูธรรมดาธรรมดากลับมีเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ข้างใน เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักคนอื่นในระดับที่ลึกกว่าผิวเผิน เปิดใจกับความเป็นไปได้ใหม่ๆ แต่อย่าลืมที่จะรักษามาตรฐานของตัวเอง อย่าลดคุณค่าของตัวเองลงเพียงเพราะอยากมีคู่ คนที่ใช่จะต้องเป็นคนที่ชื่นชมในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่คนที่คุณต้องแกล้งทำเป็น นอกจากนี้ ชาวราศีเมษที่กำลังสนใจใครสักคนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เจอในชีวิตประจำวัน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะจะก้าวเข้าไปเริ่มต้นบทสนทนา อย่าให้ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธมาหยุดยั้งคุณ แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เป็นไปตามที่หวัง อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้คำตอบ และสามารถก้าวต่อไปได้โดยไม่ต้องครุ่นคิดว่า ถ้าอีกต่อไป สิ่งที่ชาวราศีเมษทุกคนควรจำไว้คือ ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกัน การเปิดใจฟังโดยไม่ตัดสิน และความพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกัน ในเดือนนี้หากคุณสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสด คุณจะพบว่าชีวิตรักของคุณกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน